ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รองผบชกเนี่ยเร่งตรวจสอบอัจฉริยะเนี่ยเข้าเรือนจำถูกต้องหรือไม่นะครับก็ตามกระแสข่าวนะครับที่เราทราบนะครับว่าคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะครับได้เข้าไปพบกับบอสท่านหนึ่งนะครับก็คือเป็น บอสท่านหนึ่งเนี่ยครับที่เข้าไปเพื่อจะเรียกว่านะครับทางคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าการที่เข้าไปเนี่ยเพราะภรรยานะครับของบอสหนึ่งในบอสดิไอคอนเนี่ยนะครับเป็นภรรยาเนี่ยติดต่อเข้ามากับเพื่อนเนี่ยให้เข้าไปเพื่อจะช่วยเพราะว่าก่อนที่บอสคนนี้นะครับจะถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับจะถูกดำเนินคดีเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอเงินเรียกเงินเก้าล้านบาทนะครับก็มีการมาติดต่อทางคุณอัจฉริยะนี่เป็นคนทางที่คุณอัจฉริยะบอกนะมีการติดต่อทางคุณอัจฉริยะนะครับเพื่อให้ไปเป็นทนายให้ซึ่งแน่นอนครับพอเข้าไปในเข้าไปในเรือนจำแล้วบอสคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องก็เลยไม่ได้เซ็นแต่งตั้งทนายมาทั้งหมดแล้วก็มีประเด็นที่ว่าเอ๊ะ คุณอัจฉริยะเข้าไปในเรือนจำได้เลยครับเข้าไปได้ยังไงและที่สำคัญก็มีข้อมูลนะครับออกมาอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงแต่ข้อมูลตามข่าวที่ออกมาว่านะครับคุณอัจฉริยะเนี่ยเข้าไปในห้องสอบสวนด้วยซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการตรวจสอบกันล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลออกมานะครับว่ารองนะครับผบชกเนี่ยยันอัจฉริยะไม่ได้เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจที่เข้าไปในวันนั้นเป็นชุดสืบอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอัจฉริยะเข้าไปแบบไหนและไม่เคยได้ยินเรื่องนะครับตำรวจเรียกเงินเก้าล้านเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองห้าเจ็ดเนี่ยพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับตอบคำถามในกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เข้าพบกับนายจิรวัฒน์แสงภักดีหรือว่าโค้ชแรปนะครับภายในห้องพนักงานสอบสวนของเรือนจำร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางโดยไม่ได้เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะครับว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นตำรวจที่เข้าไปไม่ใช่พนักงานฝ่ายสืบสวนคาดว่าจะเป็นชุดสืบสวน เท่าที่ทราบมีญาติของผู้ต้องหากล่าว ผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวหานะครับติดต่อเข้ามามีประเด็นที่จะให้ตำรวจนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับขอให้ตำรวจเข้าไปฟังหน่อยฝ่ายสืบสวนก็คงจะเข้าไปแต่พอเข้าไปแล้วอาจจะไม่มีประเด็นสำคัญอะไรที่ใหม่ก็เลยไม่ได้สอบปากคำอะไรกันนะครับส่วนที่นายอัจฉริยะเข้าไปนั้นนะครับตนมองว่าไม่ทราบรายละเอียดว่ามีการเข้าไปจริงหรือไม่ไม่ได้เข้าไปนะครับและเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยวันดังกล่าวมีการเปิดให้เยี่ยมญาติด้วยดังนั้นหากไม่ใช่การสอบสวนเป็นการเข้าไปหาข้อเท็จจริงก็คงจะเข้าไปได้และในวันนั้นตำรวจไม่ได้เข้าไปนะครับซัก ปากคำในคดีเมื่อถามว่ากรณีที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนตำรวจสอบสวนกลางทำหนังสือถึงนะครับผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยใส่ชื่อนายอัจฉริยะเข้าไปเป็นบุคคลที่สามด้วยพลตำรวจตรีสุวัฒน์ระบุว่าตนเองไม่ทราบและยังไม่เคยเห็นเอกสารฉบับนี้ซึ่งอะไรที่เป็นการปฏิบัติในช่วงนี้นะครับจะมีทีมตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งจะมาชี้แจงนะครับได้หากผลตรวจสอบออกมาแล้วแต่ในเบื้องต้นผมไม่ได้ตรวจสอบในเรื่องนี้อาจจะยังไม่มีรายละเอียดความชัดเจนที่ทุกคนถามจึงได้ชี้แจงเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาว่านะครับการเข้าไปของนายอัจฉริยะสืบเนื่องจากที่ตำรวจนะปคบได้ รีดทรัพย์ของโค้ชแลบจำนวนเก้าล้านบาทนะเพื่อไม่ให้ออกหมายจับแล้วประสานงานกับภรรยาของโค้ชแลบนายอัจฉริยะเพื่อให้เข้าไปในเรือนจำนั้นได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือไม่พลตำรวจเอกสุวัสด์ได้กล่าวระบุว่าไม่เคยได้ยินข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะอ้างว่าได้รับการร้องเรียนจากภรรยาและพี่ชายของโค้ชแลบว่าตำรวจเรียกเงินทางตำรวจจึงให้นายอัจฉริยะไปร่วมฟังด้วยนั้นพลตำรวจตรีนะครับสุวัสด์ก็บอกเพิ่มเติมว่าตามขั้นตอนนะครับหากตัวของคนผู้ถูกร้องเรียนตำรวจก็ยังไม่ให้เข้าไปรับฟังแต่เรื่องนี้นะครับตนเองไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นไหนจึงไม่สามารถจะชี้แจงรายละเอียดในประเด็นนี้ได้ว่านะครับจากการเข้าไปในเรือนจำมีการเข้าไปจริงหรือไม่เข้าไปพร้อมกันหรือไม่หรือมีภาพตอนเข้าไปแรกว่าเข้าไปด้วยกันไม่ได้เข้าไปในเรือนจำด้วยกันซึ่งเรื่องนี้ก็มีทีมที่ตรวจสอบอยู่แล้วอันนี้ก็ว่ากันไปครับก็คงต้องรอนะครับบทพิสูจน์นะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณอัจฉริยะเข้าไปยังไงเข้าไปแบบไหนเข้าไปถูกต้องหรือเปล่าก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ